ท่านผู้มีเกียรติครับ วันนี้ผมจะขออนุญาตให้กำลังใจท่านที่เป็นผู้นำอยู่ในสถานะวิกฤต เรื่องภาวะการนำกับการตัดสินใจ ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับความเป็นผู้นำนะครับ ว่าเหตุการณ์ที่เป็นวิกฤตเนี่ยอย่างเช่นโควิดเนี่ยการตัดสินใจของผู้นำเนี่ยสำคัญมากคนที่อยู่ที่หัวกระบวนเป็นผู้นำในภาวะวิกฤตที่ต้องตัดสินใจเรื่องต่างๆนั้น มีหลักที่สำคัญที่อยากจะขอฝากไว้ ข้อหนึ่งคือจะต้องระวังจุดอ่อนทั้ง 7 ของมนุษย์ทุกคนที่มีอยู่ด้วยกันหมด ก่อนจะตัดสินใจต้องระวังจุดอ่อน จุดอ่อนก็ประกอบด้วยอคติ ในทางลบ ลำเอียงทางบวก ใช้ กระบวนการตรรกะวิบัติ ใช้เหตุผลที่ตีความผิด กระบวนการที่คนของเรามีจุดอ่อนนั้นอาจจะเกิดจากใช้อารมณ์เหนือเหตุผล เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนก่อนประโยชน์ส่วนรวม หรือเราเองนั้นพาตัวเองเข้ามุมเพราะอีโก้ของเราเองที่เป็นตัวที่ขับเคลื่อนชีวิตเราอยู่เป็นต้น ฉะนั้นจุดอ่อนทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยได้สร้างปัญหาให้เราเวลาเราจะตัดสินใจเนี่ยเราจะเอนเอียงทางที่ผิดฉะนั้นจะมัดระวังก็เราจะต้องระวังจุดอ่อนทุกอัน ถ้าเราไม่มั่นใจว่าตัดสินใจมันโอนอ่อนผ่อนตามไปด้วยเหตุใด เราก็ต้องระวังจุดอ่อนให้ตระหนัก พอเมื่อเราปิดจุดอ่อนเราหมด การตัดสินใจในยามวิกฤตเนี่ยเราก็จะต้องทำได้ดีขึ้นก็ต่อเมื่อเรามีการวางแผนล่วงหน้าก่อนจะมีวิกฤต เพราะจริงๆวิกฤตจะมาเป็นระยะระยะอยู่แล้ว วิกฤตมาหลายรูปแบบก็จริง แต่ทุกครั้งที่มีวิกฤตมากระแทกเราเนี่ยถ้าเราไม่มีแผนอยู่ในความคิดเราเสียเลยที่วางแผนไว้ล่วงหน้า เราก็จะต้องจัดการในเวลานั้น ซึ่งจะกลายเป็นปัญหาที่ทำให้เราเองนั้นคิดอย่างไม่รอบคอบ เพราะไม่ได้เตรียมแผนรองรับวิกฤต การมีแผนรองรับวิกฤตนำหน้ามา แล้วทำความเข้าใจเรื่อยๆก่อนนั้นจะสำคัญยิ่ง มันจะทำให้เราซักซ้อมตัวเอง ซักซ้อมแผนเหล่านี้ได้ว่าถ้าวิกฤตมาไปได้กี่แนวเราจะทำยังไง นี่ก็เป็นหลักการในการตัดสินใจที่สำคัญ การทำอะไรตั้งแต่เริ่มต้นเร็วที่สุดที่เป็นไปได้ในเชิงบวก สิ่งเหล่านี้ก็ประกอบด้วยหลายอย่างครับ เช่น มีข้อมูลที่เร็วที่สุดที่มาถึงเรา มีกระบวนการรับข้อมูลไหม ข้อมูลมาจากแหล่งไหนบ้าง ข้อมูลมาจากแหล่งที่ควรมาแต่ไม่ติดขัด มาถึงเราได้ real time อย่างรวดเร็ว ถ้าเราตัดสินใจโดยที่ไม่มีข้อมูลเร็วที่สุด ข้อมูลมาช้าเกินการเนี่ยเป็นปัญหาหรือข้อมูลมาแบบไม่ครบถ้วนและเร็วที่สุดเนี่ยเราเกิดปัญหาเพราะทำให้เราตัดสินใจบนฐานข้อมูลที่มีไม่เพียงพอ ฉะนั้นการจัดกระบวนการให้ข้อมูลมาถึงเรานั้นก็สำคัญนะอย่างเหตุการณ์โควิดตอนนี้เนี่ยเราอาจจะระวังตัวเองให้ไม่มีจุดอ่อน สมัยซาร์สมัยเมอร์สเนี่ยเราเคยมีประสบการณ์บ้าง แต่มันไม่รุนแรงเท่านี้ หรือว่าลักษณะไม่เหมือนกัน แผนนั้นก็พอมาปรับปรุงเพื่อทำให้เหมาะสมได้ แต่ไม่พอครับ ถ้าข้อมูลมาเร็วว่าโรคนี้มาแล้ววันที่ ก่อนจะมาถึงประตูประเทศไทย เราได้เห็นในประเทศอื่นก่อนที่จีนเป็นต้น ข้อมูลที่มาเนี่ยถ้าเผื่อเราได้เห็นเร็วๆ ไม่ลืม รู้ตั้งแต่วันแรกที่เกิดจีนเหมือนกรณีไต้หวัน ประธานาธิบดีไต้หวันเนี่ยจัดการได้ดี เพราะว่าเขาเห็นเหตุการณ์ในเมืองจีน เพราะเขามีข่าวมาจากประเทศจีนในอู่ฮั่นมาถึงไต้หวันก่อนตั้งแต่แถวแถวเดือนก่อนเดือนธันวาด้วยซ้ำนะครับเขารู้แล้วว่ามีการระบาดในจีน ประธานาธิบดีไต้หวันเลยมีเวลาที่จะพิจารณาคิด เนื่องจากมีข้อมูลที่มาเร็วมากนะครับ ข้อมูลที่มาเร็วเนี่ยทำให้เราสู้กับเวลาได้เพราะโควิดเนี่ยกระจายเร็ว เราต้องสู้กับเวลาฉะนั้นยิ่งได้ข้อมูลเร็วยิ่งช่วย และถ้าเราสามารถจัดระบบที่ผมเรียกว่า early warning signals คือสัญญาณเตือนภัยเร็วๆหน่อย ตั้งแต่ต้นๆเนี่ยมีสัญญาณเตือนภัยให้เราเห็นภาพว่าเรื่องนี้กำลังจะมานะ อีกส่วนหนึ่งก็คือที่ผมเรียก early foresight ก็คือมีการเห็นอนาคตที่เร็วๆหน่อย วิธีการที่จะทำให้เราเห็นอนาคตว่าจริง ๆ มันคืออะไร ผมก็มีทฤษฎีของผมเรียกว่าฟ้าใบโมเดล เป็นตัวย่อ acronym ของคำว่า FABAI ซึ่งผมก็คิดว่าเป็นโมเดล 5 ประเภทในการวิเคราะห์เพื่อตัดสินใจในอนาคต เช่น Fantasy Model ก็เป็นการบอกว่าเราได้เห็นจินตนาการที่คนได้พูดว่าอาจเป็นนู่นอาจเป็นนี่ต่างๆนะเราก็ไม่ได้ทิ้งนะครับ เอาจินตนาการมาวิเคราะห์ นั่นก็เป็นตัวที่อ่อนสุดแล้ว เอาจินตนาการมาใช้ ที่คนเขาพูดกันเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่กำลังระบาดอยู่ จินตนาการมาใช้ anecdotal ตัว A ของฟ้าใบก็คือ การที่เราเริ่มได้เห็นคนบางคนพูดนู่นพูดนี่เป็นคนๆไป เป็นเหตุการณ์ที่เกิดเฉพาะกับคน เฉพาะกับบางคนในครอบครัวนู้นครอบครัวนี้มีคนเริ่มพูดว่าเกิดนั่นเกิดนี่ ยังไม่ได้เป็นภาพรวมแต่เป็นคนๆถ้าผมมีคนเริ่มอ้างว่าเฮ้ยมีคนติดโรคอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วนะโคโรนากำลังมาพอตอนนั้นเนี่ยเริ่มมีคนเป็นบางคนเป็นกรณีศึกษา เราก็น่าจะขยับตัวได้แล้ว เพราะเรารู้แล้วว่ามีอะไรเกิดขึ้น เตรียมตัวเผื่อกันเหนียวว่าจะเกิดขึ้น นี่คือกรณีของบริษัท Johnson Johnson ที่ผลิตยักษ์วัคซีนพอเขาเริ่มได้ยินว่ามีคนเป็นโรคโควิดโคโรนาไวรัสเขาก็เริ่มต้นสั่งการในการวิจัยวัคซีนเลยทำให้เขามีเวลาแต้มต่อตั้งแต่ธันวาแล้วที่เขาวิจัยกว่าขนาดทำขนาดนั้นวันนี้เพิ่งมาพอจะมีความหวังว่านึกว่าจะเจออะไรบางอย่างที่ยังทดสอบยังต้องไปทดสอบอยู่นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยได้ยินมาว่ามีเขาเร่งทำการอย่างเป็นระบบเขาเป็นบริษัทยาที่ผลิตวัคซีนได้ด้วย เขาก็ทุ่มเงินวิจัยลงไปจัดคนลงไปทำนี่เรียกว่าไหลไปตามอนาคตที่เป็นไปได้ที่เป็น anecdotal ตัว B ฟ้าใบ B F A B B ก็คือ black box ทฤษฎีผม black box คือรู้ว่าถ้าใส่อะไรเข้าไปในกระบวนการนี้มันออกมาเป็นผลลัพธ์อย่างนี้ แต่ไม่รู้ว่ามันเกิดได้ยังไง คือตรงกระบวนการมันเป็นกล่องดำดูไม่ออก ฉะนั้นเราไม่รู้หรอกว่าไอ้ไวรัสตัวนี้มันที่มาที่ไปยังไงไม่รู้ รู้ว่าคนทำแบบนี้ติดทำแบบนี้ติดทำแบบนั้นติด มีกี่แบบที่ทำแล้วติดพอเรารู้แบบนี้เราก็ไปป้องกันอย่าให้มันติดโดยที่เรายังไม่รู้ว่าเราจะจัดการมันยังไง เพราะเรายังไม่รู้ว่าไวรัส โครงสร้างมันเป็นยังไงจะจัดการมันอย่างแท้ๆจัดการไม่เป็นแต่เรามีกล่องดำที่ทำให้เราเห็นว่าเอ๊ะสังเกตดูพอพันแบบนี้มันคนมันติดเราก็จะได้ป้องกันไอ้ตรงนั้นได้ฟ้าใบ FABA อีกตัวคือ analytical คือ การเชิงวิเคราะห์เป็นการดูออกว่าไอ้ตัวไวรัสนี้เนี่ยมันเกี่ยว มันเป็นยังไงมันถึงทำให้ไม่แสดงอาการในตอนแรกหลายวันแรกเนี่ยแทบไม่แสดงอาการ2วันแรกนี่ไม่มีเลยแล้วก็พอพ้นวันที่11ก็ไม่ค่อยมีอาการแล้วก็จะไปมีอาการแบบไหนบ้างในช่วงกลางๆฉะนั้นถ้าเรากักคนไว้ประมาณ14วันระยะฟักตัวเนี่ย 99% เราพอจะรู้ได้ว่าคนเล็ดลอดมาเป็นเนี่ยน้อยมากถ้ามันเล็ดลอดเราก็แก้ได้ง่ายเพราะมันจำนวนน้อยถ้าเราเข้าใจทฤษฎีว่าคนเป็นเนี่ยมันฟักตัวอยู่14วันมันจัดการไงเราเข้าใจเหตุและผลทำไม การมองอนาคตอันนี้ก็ทำให้เรานั้นออกนโยบาย ขังคนอยู่ในบ้านนะครับกักบริเวณไว้14วันทั้งประเทศเหมือนที่ผมนำเสนอท่านนายกรัฐมนตรีไปตั้งแต่วันที่16มีนาคมชัดเจนว่าถ้าเชื่อผมเนี่ยเราก็กักคนทุกคนอยู่กับบ้านอย่าออกจากบ้านและก็ปิดที่ทำงานทั้งหมดไม่ใช่กักอยู่บ้านแต่ยังเปิดที่ทำงานอันนี้ไม่ได้ถ้าจะกักอยู่บ้านก็ต้องปิดที่ทำงานถ้าจะไม่ปิดที่ทำงานก็ต้องยังไม่กักเพราะว่าถ้ากักไปไม่มีประโยชน์เนื่องจากมันจะระบาดช้าลงก็จริงแต่จะระบาดอยู่ดีงั้นจะมีประโยชน์อะไรที่เราจะไปทำแบบนั้นทำไมเราไม่ทำให้มันสมบูรณ์แบบทีเดียวให้จบปิดประเทศไม่ให้คนเข้าออกเพื่อไม่ให้เชื้อใหม่เข้ามาจากประเทศอื่นในประเทศกักไว้ในบ้านและก็ปิดที่ทำงานทั้งหมดไม่ให้เดินเพ่นพ่านเตรียมการล่วงหน้าเพื่อให้ไม่มีใครตกตื่นตระหนกเตรียมน้ำเตรียมอาหารให้พร้อมและประกาศพร้อมกันแล้วก็ประกาศตกลงกับคนทั้งโลกประเทศผู้นำโลกว่าทั้ง224ประเทศในโลกและเขตดินแดนจะเห็นตรงกันไหมที่จะประกาศวันพร้อมกันล่วงหน้าและทุกคนกัก2สัปดาห์หมดเพื่อจะดูว่าคนมีเท่าไหร่ที่ป่วยแล้วก็รักษาให้หมดถ้าเราเริ่มตอนต้นเนี่ยคนยังติดไม่มากเนี่ยขีดความสามารถทางการแพทย์เราดูแลทั่วถึงถ้าไปรอจนคนติดเยอะแล้วเนี่ยมันจะท่วมปริมาณโรงพยาบาลเตียงพยาบาลเครื่องช่วยหายใจปริมาณหมอก็จะไม่เพียงพอมันก็จะมีคนตายเยอะในที่สุดแนวคิดของผมจึงชัดเจนมากว่าครึ่งบกครึ่งน้ำไม่ได้ต้องเต็มที่เอาจริงเอาจังแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดแม้จะเอาขนาดไหนก็เอาเต็มที่ให้มันจบเร็วๆและไม่ควรจะปิดเป็นซ้ำๆซากๆยืดเยื้อยาวนานเพราะจะเรื้อรังเป็นปัญหาคำสุดท้าย I ฟ้าใบ FABAI I ของผมคือ Institute Site ก็คือ Inner Model คือมาจากข้างในเป็นการที่มีอภิญาณที่จะใช้ตัวเองเนี่ย เป็นที่กลั่นกรองเป็นกริดในการกรองแนวทางต่างๆจาก ความหยั่งรู้ที่มาจากประสบการณ์และชีวิตและความมีสติสัมปชัญญะและความเข้าใจและภูมิปัญญาและความดีงามที่มีถ้าเผื่อเราใช้ inner model ของเราในการตัดสินใจที่เป็นมากกว่า gut feeling นะครับเป็นการตัดสินใจที่ มีญาณในใจว่าคิดว่าจะไปทางไหน เวลานี้มันบางทีข้อมูลไปไม่ถึง เราคงต้องชั่งน้ำหนักเป็น แล้วตัดสินใจได้ถูกว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นเหมือนอย่างที่ผมบอกว่า gut feeling ผม intuitive insight ที่ผมรู้สึกในใจเป็นญาณข้างในเนี่ยพามบอกผมว่าโรคภัยไข้เจ็บแบบนี้มันเป็นปกติโรคโลกายพัฒจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นความปกติใหม่ที่จะเกิดเป็นระยะระยะหมุนเวียนกันอยู่เป็นระยะระยะในโลก และจะระบาดทั้งโลกไปเรื่อย ถ้าไปเจอไอ้ตัวที่ร้ายมันก็ตายเยอะ ตัวที่ไม่ร้ายนักมันก็ระบาดแต่มันก็ไม่ตายมาก มันจะเป็น new normal เป็นสภาพปกติใหม่ของ pandemic ที่ผมเรียก pandemic new normal ตั้งชื่อโมเดลว่า pandemic new normal ก็คือความปกติใหม่ของการระบาดโรค ถ้าเป็นอย่างนี้ผมก็คิดว่าทางออกที่ดีที่สุดคือใช้โอกาสวิกฤตเป็นโอกาสจัดกระบวนประเทศใหม่หมด จัดวิธีทำงานใหม่หมด จัดกระบวนการเรียนรู้ใหม่หมด จัดกระบวนการความสัมพันธ์ใหม่หมด จัดกระบวนการทางสังคมใหม่หมด กระบวนการทางวัฒนธรรม กระบวนการคิดต่างๆ ต้องเปลี่ยนใหม่หมด เพราะไม่งั้นเรารับมือไม่ไหวกับอนาคตที่กำลังจะมา การเข้าใจอย่างนี้ทำให้เรามี early foresight ที่สำคัญ สุดท้ายผมอยากจะพูดถึง early action ก็คือการ take action แบบเร็วที่สุด เมื่อตัดสินใจได้แล้วต้อง take action เร็วอย่ามีการรีรอ ไม่ตัดสินใจก็เหมือนตัดสินใจไม่ทำ ตัดสินใจแล้วต้องทำ ทำก็ต้องทำให้สุดเพื่อจะทำให้ดูว่าสิ่งที่เราตัดสินใจนั้นได้ผลลัพธ์หรือไม่และได้มี feedback มาแก้ปัญหา ดังนั้น early action สำคัญมาก เพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะสรุปว่าในความเห็นผมภาวะการนำในภาวะวิกฤต มีมิติสำคัญคือการตัดสินใจ ซึ่งผมได้ฝากประเด็นใหญ่ๆ ใน 3 หมวด คือระวังจุดอ่อนตัวเอง7 7จุดอ่อน มีแผนวิกฤตล่วงหน้าที่เตรียมไว้แล้ว เพื่อเอามาปรับใช้อย่างเหมาะสม และ 3 มีการทำอะไรที่เชิงบวกที่เร็วที่สุดใน 4 มิติ คือข้อมูล early information ที่เร็วที่สุด ข้อมูลที่เร็วที่สุด early warning signals คือสัญญาณเตือนภัยที่เร็วที่สุด early foresight ด้วยฟ้าใบโมเดลของผมก็คือการเห็นอนาคตเร็วที่สุด และ early action คือการปฏิบัติการเร็วที่สุด ถ้าเราทำแบบนี้ในเชิงวิกฤตในการตัดสินใจ เราน่าจะทำให้เราพาวิกฤตให้หลุดพ้นฝ่าไปได้เร็วกว่าครับ